ทีมงานครับ กล้องพร้อมนะครับกล้องพร้อมนะครับไฟล์พร้อมนะครับผมโอเคครับโอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ Khoonthong Boontoom ฉายาชื่อฉายาขุนทองเมืองสุรินทร์ครับ ชื่อในวงการ ขุนแผนแสนสถานชื่อในโลกออนไลน์ครับขุนแผนโปโลเยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็มีบทเพลงจะมาบรรเลงให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังฟังนะครับผมเป็นบทเพลงของปู่ชิวนะครับแต่ผมก็ไม่ทราบว่าชื่อเพลงอะไรแต่ว่าเป็นเพลงที่ อยู่ในโฆษณาแต่ไม่ใช่เพลงปู่ชิวเพื่อชีวิตนะครับ30 ปีบนหลังเขานั้นไม่ใช่นะครับผมมันเป็นจากโฆษณาครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาบรรเลงให้คุณผู้ชมคุณฟังครับผม คือเครื่องดนตรีที่จะนำมาบรรเลงนี่คือเป็นซอจีนะครับหรือเรียกกันว่าหูนะครับผม สำหรับบทเพลงนี้เป็นบทเพลงเพียงแค่1 นาที 39 วินาทีแต่สามารถทำให้ผมขนลุกได้ขณะที่ฟัง อยู่ในห้องนะครับเปิดเพลงนี้ดูโฆษณานี้ที่บ้านนั่นแหละครับ ฟังเสร็จปุ๊บผมรู้สึกขนลุกมาก ปวดท้องเข้าห้องน้ำครับไปขี้ก่อน <laughs> ก็ไม่ใช่ครับคือขนลุกจากความไพเราะของบทเพลงนี้เดี๋ยววันนี้มีมือกีตาร์มาเลยครับแล้วก็มือเปียโนครับแต่จะถ่ายผมคนเดียวก็พอครับ <laughs> เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ อาจจะมีเสียงแทรกมานิดหนึ่งนะครับผมเขาปลุกกันด่ากัน